สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตแปลงที่ดินนะครับ โครงการได้เปิดนะครับขายไปหลายแปลงแล้วนะครับ ตอนนี้มี100ตารางวาเราเปิดโปรโมชั่นนะครับ เราขายอยู่ที่ 250,000 บาทครับ100ตารางวานะครับหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 14 กว่าๆนะครับแล้วลึกอยู่ที่ 27 เมตรนะครับ นี่ครับ แปลงที่ดินจะเป็นถนนนะครับ ถนนหินคุบดอัดให้นะครับ เป็นเรามอบให้เป็นสาธารณะกว้างถึง 6 เมตร ไฟฟ้าประปาเราจะ ต่อมาอยู่ที่หน้าแปลงทุกแปลงเลยนะครับขยายเขตมาให้เลยนี่ครับไฟฟ้า แล้วประปาก็จะเป็นประปาภูมิภาคด้วยนะครับ มีเสียงรถไฟด้วยมีเสียงมีรถไฟนะครับรถไฟเป็นรถไฟขนส่ง ด้านหลังแปลงโซน A นะครับก็จะมีไฟวิ่ง ด้านหน้าก็เป็นวิวเขาวิวต้นตาลนะครับนี่ครับ รอบข้างก็จะเป็นทุ่งนาครับวิวทุ่งนาสวยๆนะครับ สามารถสร้างบ้านพักผ่อนยามเกษียณได้ครับหรือต้องการทำนาเล็กๆทำบ้านทำสวนเล็กๆครับได้เลยครับแปลงแต่ละแปลง ธรรมชาติมากครับ ดินดีด้วย ตัวนี้เป็นที่นาเก่านะครับ ที่นาเดิมเลยครับเดิมยิงเป็นพื้นดินเดิมๆเลยครับ พื้นดินก็เรายกถนนขึ้นมาสูงประมาณ 50 เซนนะครับ ที่ดินก็จะต่ำไม่ต่ำมากนะครับ ประมาณ 30 เซนถมดิน 100 ตารางวาตกละประมาณ 55,000 บาทครับ นี่ครับ ราคาก็คุยกันได้ หรือเราจะขุดบ่อถมดินด้วยก็ราคาก็จะลดลงมาอีก ขุดบ่อในแปลงแล้วก็เอาดินมาถม แต่ถ้าถมดินประมาณ 1 เมตรก็ประมาณ 100 ตารางวาประมาณ 50,000 บาท 200 ตารางวาก็ประมาณ 100,000 บาทครับ นี่ครับ นี่ท้ายนี่แปลงนี้เรามาดูท้ายแปลงนะครับ นี่ท้ายแปลงลูกค้าได้ซื้อไปแล้วครับ ขุดบ่อเรียบร้อยเลยดูครับบรรยากาศดีมากเลย ตัวนี้ลูกค้าซื้อไป2แปลง3แปลงครับแปลงละ100ตารางวา2แปลงแล้วก็แปลงติดคลองด้านหลังแปลง308ตารางวา นี่ครับ คุณแม่คุณลูกซื้อเลยครับ ซื้อแล้วก็ ขุดบ่อทำปรับแปลงให้ครับ เราก็ มีทีมงานนะครับ ขุดบ่อปรับแปลงให้ ดินก็ซื้อ ส่วนที่เหลือก็ซื้อดินเข้ามาเพิ่มเองครับ ดินก็ซื้อเข้ามาเพิ่ม นี่ครับบรรยากาศดีมากเลย น้ำสวยมากเลยน้ำเขียว คุณแม่ต้องการยกล่องสวนนี่ยกล่องสวน สวนข้างบนเป็นร่องสวนน้ำล้อมรอบ ส่วนคุณลูกก็ต้องการเลี้ยงปลาขุดบ่อทำศาลาพักน้ำนี่ครับ น้ำเขียวสวยครับ บรรยากาศดีมาก แปลงนี้เป็นแปลงพรีเมียมเลยครับ ด้านหลังจะติดคลองส่งน้ำสาธารณะนะครับ สามารถดึงน้ำเข้ามาใช้สอยได้เลยด้านหลังครับ นี่ครับ แปลงนี้ ตอนนี้เราว่างอยู่เหลือแปลงอีกแปลงหนึ่งครับ แปลง 337 ตารางวาครับ แปลงนี้เราขายแค่ 950,000 บาทครับ ราคาก็เข้ามาลองต่อรองได้ครับ นี่ครับแปลงนี้สวยงามมากเลย นี่ครับ ติดกันไงกับแปลงคุณแม่ ด้านหลังก็จะติดคลองนะครับ ด้านหลังก็มีคลองธรรมชาติคลองส่งน้ำธรรมชาติ บรรยากาศดีมาก นะครับ เดี๋ยวทำนาด้านรอบๆก็จะเป็นวิวทุ่งนาเขียวสวยงามมากเลย100 ตารางวาเราขายโปรโมชั่นอยู่นะครับ ราคาโปรโมชั่นอยู่ 250,000 บาท ลูกค้าที่ต้องการ เป็นนักลงทุนหรือต้องการซื้อไว้เก็บเก็งกำไรก็สามารถซื้อได้เลยครับ ราคาก็คุยกันได้ครับ จะผ่อนจ่ายกี่เดือน ก็ได้ครับประมาณเดือน3 เดือน 6 เดือนก็ได้ครับ เพราะว่าโฉนดเราจะออกเดือนธันวาเราค่อยผ่อนจ่ายไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่า วางจองอยู่ทำสัญญา100 ตารางวาอยู่ที่ 80,000 บาทครับส่วน 200 ตารางวาวางทำสัญญาอยู่ที่ 100,000 บาทครับ นี่ครับ นี่บรรยากาศ สวยงามนะครับ ทางนู้นก็จะเป็นวิวเขาใหญ่นะครับนู่นวิวเขาใหญ่วิวต้นตาล นี่ครับ นี่มาดูคลองส่งน้ำนี่ไงครับคลองส่งน้ำสาธารณะด้านหลังนี่ เราสามารถดึงน้ำมาใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ นี่ คุณลูกค้าที่สนใจต้องการที่พักผ่อนยามเกษียณบ้านสวน ยามเกษียณนะครับเนี่ยหรืออยากเป็นนักลงทุนอยากซื้อไว้เก็งกำไร ซื้อไว้ให้ลูกหลาน ติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับ 0891584880 ครับโครงการบ้านสวนพิกุลแก้วนะครับ สวัสดีครับ